นะครับ หนูซิ่งหน่อย สวัสดีครับผมพี่น้องครับ พี่หลอดที่มาพามาเบิงที่ใส่หนูขวดพี่น้อง หนูซิ่งนะพี่น้อง เอาห้ำใส่ในขวดละเนื่องไว้น้ำขางกันแท้ครับพี่น้อง ว่ามันสิได้บ่ครับ ครับไปรับชมกันเลยครับพี่น้องครับ ครับห้ำใส่จังสิละพี่น้อง
อืม เรื่องเลยนี่ เรื่องคือได้ห้อยหวาน
เนื่องไว้ทีครับพี่น้อง
เออ
ก็ห้ำห้อย
เออ หาเนี่ยพอ
ครับ
เออ นี่
มันรุ่นครับมื้อเช้าที่ใดวะพี่น้อง
เออเงินเศร้าคนแล้ว
ครับห้ำหายลงไปสิละพี่น้อง นี่ละพานครับนี่ พานลี่ครับ ก็เนื่องไว้สิละพี่น้อง
เออ ห้อยหวาน
ห้อยไว้ครับ
เออเครื่องปกยังน้อยหาไม่น้อยเห็ดมันเออนี่
เครื่องปลุก หายน้ำหายครับผม ครับห้ำห้อยพี่น้อง แล้วครับพี่น้องวิธีใส่หนูกระซิ่งครับมือหนูขวดพี่น้อง มารุ่นกันครับมืออื่นว่ามันติได้บ่ครับ ผม มือเศร้าครับพ่อกันครับผม นี่ครับพี่น้อง สองสามตัวครับ นะครับ
ขวดนี่คือบ่นี่
มันมี
ขวดนี่
มันมีหยัง
บ่มีหยัง มันทีเดียวเจ้าเจ้ามัน
กาดนี่มันเศร้าพี่น้อง นะครับ
นี่ก็บ่มีหยัง
ว่าถือจักหลังพี่น้อง
โอ้
ครับถือว่ากันนะ
บ่มีหยังเลย
มีแต่ห้ำ
คนละทางมันเดียว
นะครับบรรยากาศหาอยู่หากินพี่น้อง
บ่มีหยังเลย
มีจักขวดพี่น้อง หากินยากครับปีนี้ครับพี่น้อง ตัวละขวดนี่
มีสองตัว
<laughs> สุปปีหลายเนาะ
โอ้ยสุกี้ผมมาใส่เลย ตัวละสาม
พอมีอึดพี่น้อง ปีใส่ได้เกือบเต็มขวดเต็มขวดแล้วครับปีนี้พอมีหนูซิ่งพี่น้อง นี่มีรุ่นบ่ครับนี่
จัก น้อย
มึงจะโสยะมึงจะโสมึงต้องรุ่น มึงจะโสมึงวะมึงจะโส
<laughs> พอได้รุ่นเลยพี่น้อง
บ่ได้รุ่น บ่ได้รุ่น
มารุ่นครับพี่น้อง นี่ขวดตั้งเนื่องไว้ที่แล้วครับนี่ ร้านที่ถือบ่ครับนี่ ขวดเบียร์นี่แหละพี่น้องคนเราขวดเบียร์ นี่ครับ ถืออยู่สามสี่ตัวพี่น้อง ดูแล้วครับ ย่ามถอกย่ามเทออกกูเลยจังทีไปเบิ่งกันพี่น้องว่าอันที่ได้บ่ได้ครับ หลายสำใดพ่อได้ ทอดได้ปิ้งบ่ครับนี่ หนูซิ่งหน้าหนูซิ่งมัน หนูหน้าเฮานี่แหล้วครับพี่น้อง
ผมมีจักขวดนะ มีจักโตสองอันนี่ เนี่ยมีจักอัน
อันนี้สองสามตัว
เออนี่ผมจักอันนี่ คักบ่อยจะว่า หมดเลยเขาจะหลอดหมด
จัก
หมดเดียว หมดเดียว งานหมดหมดต่อ
เบิดแล้วพี่น้องเบิดรุ่นแล้วครับ นะครับ หนูซิ่งหน่อย นะครับ
เอาคือมีน้ำ
โอ้มีหอดถ้ำ ครับ มีหอดหมามาฟอพี่น้อง
มีได้นี่
ครับ
แต่เราคู่ออก
ค่าห้ำ ครับ ได้สองสามหีบเลยพี่น้อง
ออกไปจนตายหมด ไปจน